อยู่ในห้างบ่ต้องใส่แว่น กูบ่เข้าใจว่าเป็นหยังอยู่ในห้างต้องใส่แว่นเพื่อหยัง เพื่อหยังยิ้ม ยิ้มมันยังนอกบัดนี้มันยังนอกบัดนี้เนาะมันยังนอกบัดนี้เนาะแกะดีแกะดีอ่าเดี๋ยวมาสิมันหลายสั้นหลายหลืบซะเหลือเกิน เปิดเออเปิดเปิดเปิดเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาแล้วมาแล้วใส่สีใส่สีมาสิใส่พอดีบอใส่พอดีบอสวยสวยมากนางบอกนางสวยมากกูกูมีเหตุผลสู้บอกมองผัวกูนี่นะยังหมัดยางยังหมัดยางยังหมัดยางกับ สูเห็นบ่สูนี่สูเห็นโมงบ่สูเห็นเสียหนุ่มบ่ใส่โมงหมัดยางกระติ้วสูเบิ่งนี่ เป็นโมงอ่า เป็นโมงไซโก้ที่ซื้อได้อ่าสิบปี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 เลยเนาะสิบปีแล้วโมงตัวนี้น่ะ เป็นโมงไซโก้ที่ซื้อมาสิบปีแล้ว เออ แล้วมัดยางกระติ้วย้อนว่าเป็นโมงที่เมียซื้อให้เนาะแพงแหงมัดยางกระติ้วเอาสูสูบางยางกระติ้วมัดผมกูอยู่ในหน้าแวนอะไรนี่เอามามัดโมงอ้าวแกะออกซาโมงเก่านี่สวยเอาใส่เบิ่งดูพอดีบ่เบิ่งดูพอดีบ่อ่าอ่าช่วยไหม โอเคบ่มักบ่บ่มักแล้วมาส่งคืนบ่มักแล้วถอดออกมา มักหรือบ่มักเว้าจะคำมาสิตายบ่มาสิตายบ่มาสิตายบ่เอาจะคำมาสิตายบ่เว้าจะคำหนึ่งมันเป็นหยังห่วยซื้อให้ก็ซื้อแล้วยังย่องกูก็ยังบ่ยอมย่องอีกย่องกูก็ยังบ่ยอมย่องอีกแทนที่สิขอบอกขอบใจ แทนที่สิบอกมักแล้วขอบอกขอบใจเห็นหน้าบูดจุลูจุลูอยู่ฟ้ามือฟ้ามือฟ้ามือใส่แต่หูนี่อยู่ในบ้านห่วย